น้องอยากอยู่ก็เป็น media production พี่ๆเนี่ยมีในส่วนของเกมสกินเตอร์ได้เลย มีในส่วนของ ได้เลยและก็
สวัสดีครั
สวัสดีครับผม
บสวัสดี
เดี๋ยวรอท่านผู้ชมเข้ามาสักครู่กันนะครับ
เป็น content creator
ขออนุญาตแชร์แป๊บหนึ่งนะครับ
ขออนุญาตแชร์แป๊บหนึ่งนะครับ
แล้วก็เป็นร้องเพลงที่น้องได้จัดรายการในทีวี น่าสนใจนะน่าสนใจ เพราะว่าน้องๆเนี่ยลังเล ชนะนิเทศศาสตร์แต่ว่ายังไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยจะเรียนอะไรดีเพราะว่า ก็ได้เหมือนกัน
มาแล้ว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 
เขานะคะเพราะว่ามันสามารถไปได้หมดเลยอนาคตเพราะว่า
มาแล้วครับ
สวัสดีทุกคนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับใครที่เข้ามาแล้วนะครับตอนนี้เราอยู่ที่คณะ
ใครเข้า นิเทศ DPU กันครับ วันนี้เราก็จะพาทุกคนนะครับมาดูนะครับผม สายต่างๆของนิเทศ DPU กันนะครับ
ซึ่งเราอยู่ข้างหน้านี้นะครับผมก็จะเป็นห้องแรกเลยนะครับที่เราจะเข้าไปดูนะครับว่าพี่ๆเขาทำอะไรกันบ้างนะครับนี่ครับสาย media production นะครับแล้วก็มี
แล้วก็สายอินฟลูเอนเซอร์นะครับอันนี้ก็จะเป็นห้องแรกนะครับ เราจะพาทุกคนเข้าไปดูข้างในกันนะครับว่าสาย media production และสายอินฟลูเอนเซอร์ข้างในจะเป็นยังไงกันนะครับผม
ไปกันเลย
ได้อีกอยากไปไหนกันอยากไปไหนกัน
บรรยากาศข้างในก็แบบว่า
ดู
ดูดีไปหมดเลยครับ
มีด้านเบื้องหน้าเบื้องหลังอะไรเงี้ยน้องยังอยู่เบื้องหน้าหรือเบื้องหลังคะแบบ
ฝั่งนี้เป็นสายอะไรครับ
ชอบเบื้องหน้าใช่ไหมโอเคงั้นพี่จะพาเราไปเล่นในส่วนของอะไรดี เดี๋ยวบอกพี่เขาด้านหน้าได้เลยนะคะเดี๋ยวพี่จะแจกเจอให้จะมีในส่วนของห้อง switcher ด้านนู้นนะ ลองดูก่อนได้เลยค่ะโปรดิวเซอร์จำลองโปรดิวเซอร์
ป่ะเราจะพาไปดูห้องแรกกันก่อนนะครับห้อง media กันนะครับผมห้อง
ออยนะคะมาจากโรงเรียน
ทุกคนรู้กติกาของเกมคำต้องเชื่อมใช่ไหม
ค่ะมาจากโอเค
ห้องนี้เราเคยมาแล้วใช่ไหมครับ เคยมาแล้ว
คนสวยมาจากโรงเรียนอะไรกันบ้าง
นี่นะครับนี่ก็คือห้อง media production โอ้โหดูครับอุปกรณ์คือแบบสุดหรูมากเลยครับต้องมาที่นี่นะครับนิเทศ DPU เท่านั้นครับโอ้โหอุปกรณ์แบบ
มาไหมครับ
อยู่กันสี่คนใช่ไหมโอเคแปลว่าสวยๆนี่สนใจอยากเรียนคณะนิเทศศาสตร์กันอยู่แล้วใช่ไหม
อุปกรณ์ทันสมัยมากเลยครับผม
ห้อง media production นะครับจะเกี่ยว
ก็จะเป็นห้องเกี่ยวกับควบคุมเสียงควบคุมภาพต่างๆนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นห้อง media production ครับ
ใครที่มีสายนี้นะครับบอกได้เลยครับว่าสนุกแน่นอนใครที่มานะครับเพราะว่าพี่ๆรุ่นพี่นะครับจะสอนทุกอย่างเลยนะครับเกี่ยวกับกล้องเกี่ยวกับ สาย media นะครับตอนนี้ก็จะเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะครับ
อันนี้ก็จะเป็น influ เกี่ยวกับเกมต่างๆอะไรประมาณนี้ครับ
ใช่ค่ะ
ไปห้องต่อ
เอามา
เราไปห้อง
ไปกัน
ต่
อื่นกันเถอะผมเริ่มเขินละ
ถ้าน้องอยากลังเลอยู่ว่าน้องเนี่ยอยากเรียนอะไรดีระหว่างเบื้องหน้ากับเบื้องหลัง DCM ตอบโจทย์เลยเพราะว่า
ห้องต่อไปนะครับ
คร่าวๆก็จะประมาณนี้ครับห้อง media production แล้วก็ห้อง influ นะครับผมเราไปห้องต่อไปกันเลยนะครับ ไป
อยากจะบอกทุกคนก่อนนะครับ ว่างานของเรานะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ 13 ถึง 15 3 วัน
แล้วมีโปรโมชั่นพิเศษ
เอาแบบพิเศษเนี่ย
ใครที่สมัครเรียนในวันที่ 13 14 15 จากปกติราคา 10,000 บาทเหลือเพียง 1,000 บาทเท่านั้น
มานั่นสิ
แม่นแล้ว เหลือเพียง 1,000 บาทเท่านั้นก็สามารถเรียนได้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ใครที่ยังไม่ได้มานะครับ หรือว่าหาที่เรียนอยู่นะครับอยากให้ทุกคนนะครับ
ครับ
อยากให้มาลองสัมผัสบรรยากาศนะครับน้องๆ
น้องๆน้อง
น้องๆใครที่ยังไม่มีที่เรียนนะครับ มาที่นี่ได้เลยนะครับผม ไม่ต้องดูอะไรครับผมเขิน จะมาไปดูห้องกันเลยครับ
ไปกันต่อเลยครับ
ห้องเสียง ฝั่งนี้จะเป็นห้องตัดต่อครับ แต่ว่า
มันจะเป็นห้องตัดต่อนะห้องตัดต่อห้องตัดต่อ
ห้องเก็บอุปกรณ์สายคอนเทนต์ของเรามีหมดเลยนะครับ แล้วก็ใครที่อยากมาไม่ทันวันนี้นะครับพรุ่งนี้เรายังมีอีกนะครับ วันสุดท้ายแล้วนะครับ
ใช่ครับ
มาเที่ยวก็ได้ครับ มาชมว่าบรรยากาศเป็นยังไง แต่ถ้าถูกใจก็สมัครได้เลยครับ เพียงแค่สมัคร 13 กับ 15 นะครับ 1,000 บาทได้เป็นนักศึกษาเลยครับ
ใช่ครับพร้อมเข้าเรียนได้เลยครับผมโอ้โห ยอดมากเลยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เราจะมาห้องบันทึกเสียงนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นห้องบันทึกเสียงนะครับผม เราไปดูข้างในกันเลยนะครับข้างในมีอะไรกันบ้างครับสำหรับห้องบันทึกเสียง
ก็จะมีพี่ๆนะครับ ผู้หญิงผู้ชายนะครับ อยู่ข้างใน
ไม่ใช่ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์บันทึกเสียงโอ้โหทันสมัยมากหรูหรามากเลยครับ
อันนี้ร้องได้ไหม
ไป
เดี๋ยวผมพาเข้ามาดูข้างใน
สวัสดีครับ
นี่นะครับ ใครที่แบบชอบแบบพากย์เสียงนะครับ หรือว่าแบบถ่ายคลิปไปแบบว่าไม่ต้องพูดระหว่างคลิปนะครับ ถ่ายแบบ เกี่ยวกับมุมมองอาหารแบบว่าวันนี้ทำอะไรอะไรอย่างนี้นะครับ ห้องนี้เลยครับ ผมก็ห้องทุกห้องนะครับ ที่เกี่ยวกับนิเทศ EPU นะครับ ใช้ในหมดเลยนะครับ ในการเรียน
โอ้โหครบจบที่นี่ที่นิเทศ DPU ไม่ว่าจะเป็น ทั้งตัดต่อทั้งอะไรทุกอย่างครบจบที่นิเทศนะครับผมมีหมดทุกอย่างครับ
แต่เราจะพาไปดู